สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุด4ประตูนะฮะก็เป็นงานติดตั้งเดิมๆ เบาะเดิมอะไรเดิมนะครับ ไม่ได้ตีตู้แล้วก็ไม่ ได้ตีตู้อะไรเลยนะครับแล้วก็งานติดตั้งประตูก็จะเดิมๆหมด
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดหายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่นำน้องอยากสิจับตาจ้องย้านทั้งน้องสิเปิดหน้าเจ้าผู้แก้ม หลาย ใจเพพังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว
สมัครรักน้องมานานยิ่งได้แม่ปานลูกสาวแม่เลยแจ่มจริงและยิ่งไปกว่าใครเห็นจะลืมไม่ได้ สามเชยรักไม่ กล้าเอ่ยนานแล้วเคยชอบกันมา คิดจะมันแก้วตา พี่จนหนักหนา เกรงว่าแม่ยายจะชัง แม่สันกำเนิดเกิดลูกสาวสวยรู้ทำบุญใดอยากรู้กุศลจึงสร้าง ไว้น้อง18 กว่าปีสมส่วนโซพีพวกผู้ชายต่างวัง เก่งกาจสามารถจอมคนทั้งแก่นแสนสนหนามนเกจัง
รายละเอียดรถคันนี้ก็จะมีเครื่องเล่นเดิมนะเครื่องเล่นเดิมรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นเครื่องเล่น Kenwood มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ลำโพงคันนี้จะใช้ลำโพงเดิมนะลำโพงเดิม ทั้ง4ประตูเลยครับเพราะว่างานติดตั้งเดิมลูกค้าเน้นเดิมเพียงแต่ว่าลูกค้าอยากได้เบส อยากได้เนื้อเบสแน่นๆเหมือนทำตู้นะครับแต่ไม่ได้ว่าฟังดังเหมือนตีตู้ต้องแยกกันก่อนนะครับใครที่ ชอบทำตู้ก็คือทำตู้เลยแต่ลูกค้าเขาไม่อยากทำตู้ก็จะต้องแยกออกไปนะฮะ คันนี้จุดเด่นก็คือการควบคุมเสียงทั้งหมดเนี่ยจะมาจากตัวเครื่องเล่นเลยเพราะว่าคันนี้ไม่มี pre นะครับไม่มีกลุ่มไม่มี pre อะไรคุมเลยก็ใช้การปรับตั้งใช้งานฟังก์ชันในเครื่องเนี่ยจะใช้คุ้มเลย ใช้คุ้มเลยก็จะมีเรื่องเสียงนะครับเสียงก็จะมี equalizer เนี่ยมันมีแค่3 band อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ นะแต่ว่าเครื่องเล่นแพงๆนะส่วนใหญ่จะใช้คุ้มเลยเนี่ยเราต้องใช้ cross มันนะครับอันนี้จะมี crossover นะครับ crossover ก็จะตัดความถี่ตั้งแต่ด้านหน้านะครับผมตัดลำโพงที่ลำโพงเดิมผมตัดไปที่80 เฮิร์ตซ์เลยนะครับยังไงก็ไม่แตกนะฮะ แล้วก็ลำโพงหลังก็จะตัดที่80 เฮิร์ตซ์เหมือนกันใช่ไหมฮะ ส่วน subwoofer เนี่ยมันจะมีได้ทั้งกลับ phase ก็คือคำว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยคือ phase ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นปกติกับย้อนกลับก็คือการกลับ phase อันนี้ต้องคุณลูกค้าต้องนั่งฟังเอาแล้วว่าชอบแบบไหนนะแต่อันนี้ผมจูนมาให้ลูกค้าแล้วส่วนนุ่มแข็งก็จะปรับที่นี่ได้เลยนะดูกราฟเนี่ยกราฟมันจะเปลี่ยนนะ นุ่มแข็งฟังมันฟังแนวไหนก็จะปรับจากตรงนี้ได้เลยถ้าใคร เหมือน pre แหละครับแต่แม่นยำกว่าเยอะแล้วก็กลับ phase อะไรได้แล้วส่วนความดังก็จะลดเพิ่มที่นี่เอา นะฮะก็คันนี้ก็จะมีครบทุกอย่างนะครับก็จะมี sub box 10 นิ้ว3ลูกนะครับแล้วก็ติดตั้งไว้ที่ด้านหน้า1ลูกแล้วก็ติดตั้งไว้ที่ใต้เบาะ ด้านหลังอีก2ตัวรุ่นนี้จะใส่ใต้เบาะตรงนี้ได้นะครับไม่ได้ใส่เบาะที่ คนขับอย่างนี้นะครับจะใส่ใต้เบาะหลังเลยเพราะรุ่นนี้จะมี ครับ มีใต้เบาะหลังเลยมีช่องให้ใส่ นะฮะแล้วก็ คันนี้มี power amp ด้วย power amp 4 channel คุมลำโพงที่มากับรถเลย นะฮะคุมให้มัน ทำงานย่านความถี่ให้มีพลังเสียงมากขึ้นเพราะว่ามันมีเบสที่มากขึ้นก็จะต้องใช้ power amp ไปคุมนะ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ